月影重云后，黑夜萧索，孤影寥落，红盖下。
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะจะมาเมมมอยและรีวิวนิยาย อย่างนิยายชาลาในอนธการเล่มสามให้ฟังกันแต่นะจะบอกว่าที่นัดอ่านตอนนี้เนี่ยก็คือเวอร์ชันจีนนะคะ แล้วด้วยความที่อยากจะเผื่ออยากจะรู้ว่าใครโดนใครกินกันแน่ ก็อดใจไม่ไหวต้องไปดำน้ำเลยเนาะ เอาเป็นว่าเรื่องคดีเนี่ยเขาก็มีทุกเล่มเนาะ และเรื่องพวกนี้ก็จะมีน้องเฟยตู้เข้ามาเกี่ยวข้อง ที่นัดพูดนัดจะไม่พูดถึงคดีเลยนะคะ เรามาหวีดความฟินของพระนายกันในเล่มนี้ ลำพังแค่หวีดความสัมพันธ์ของคู่นี้ ก็เอาใจใส่น้องเฟยตู้เนี่ย ก็คือมีความเขินมากเลยนะคะ เล่มสองว่าเฟยตู้ลุกแล้ว มาเล่มสามน้องลุกแรงมากกว่า ว่าเล่มสองช่วงท้ายน้องเฟยตู้ลุก ก็มาเล่มสามเนี่ยเขาก็มาทำงานที่เดียวกันกับพี่ลั่วแล้ว ลั่วเหวินโจเดินเข้ามาในสำนักงานและถามเทาหลานว่าเนี่ยวันนี้เนี่ยเขามีเพื่อนร่วมงานใหม่เข้ามาเหรอ แล้วมานั่งทำงานด้วย จัดโต๊ะไว้แล้วด้วยเหรอ แล้วเฟยตู้ก็มาค่ะ เป็นคนรู้จักเก่าจริงๆนั่นแหละ แล้วทุกคนว่าควรเอาโต๊ะเฟยตู้ไว้ไหน ควรนั่งรวมกันกับเทาหลานไหม เพราะเทาหลานไม่ได้มีห้องส่วนตัว แต่ลั่วเหวินโจมีห้องทำงานส่วนตัว แล้วน้องเฟยตู้ก็เลือกอยู่ห้องเดียวกับลั่วเหวินโจ เทาหลานเลยบอกว่าเฟยตู้น่ะจะมาแค่ สองสาม ครั้งต่อสัปดาห์เท่านั้น ทนไปก่อน ประเด็นเนี่ยไม่ใช่ว่าเฟยตู้จะมากี่ครั้งนะ ปกติห้องของพี่ลั่วก็จะรกมาก แล้วครั้งที่แล้วเฟยตู้มาอยู่ห้องนี้ มันเต็มไปด้วยต้นไม้ข้างหน้าต่าง ดอกไม้ตรงประตูก็ถูกเพื่อนร่วมงาน เอากากชาเนี่ยมาเทใส่จะตายไม่ตายแหละ พอเฟยตู้มาอยู่ใช่ไหมคะ มันก็จะมีเครื่องฟอกอากาศเข้ามาด้วย เพิ่มเครื่องชงกาแฟสดแบบที่เฟยตู้ชอบด้วย ก็ปกติแล้วเนี่ยกาแฟฟรีอยู่ในสำนักงานอะเฟยตู้วิจารณ์ว่ามันมีกลิ่นเหมือนน้ำมันงาแถมไม่อร่อยอีกด้วย และในตู้เย็นมันก็จะมีแต่ของที่เฟยตู้ชอบ เนี่ยน้องรุกแรงมาก เทาหลานว่าน้องจะมาสัปดาห์ละ สองสาม ครั้ง แต่ดูที่เฟยตู้เตรียมมาเนี่ยคาดว่าจะอยู่ถาวรแล้วนะ ลัวเหวินโจปากก็บอกไม่อยากให้น้องมาอยู่ แต่ทุกคนคอยดูคนเป็นหมานะคะ รักน้องจะเป็นจะตาย ยอมน้องแทบทุกอย่างก็ลั่วเหวินโจนี่แหละ เทาหลานก็รักน้องเฟยตู้นะ ก็ไม่กล้าขัดใจน้อง น้องกับเพื่อนอย่างลั่วเหวินโจยิ่งแล้วใหญ่ ว่าวันก่อนนะฉันเห็นพวกนายสองคนไม่กัดกันแล้วนะ ลั่วเหวินโจเลยด่าเทาหลานว่าฉันจะไปรู้ได้ไงว่าเฟยตู้กินอะไรผิดมาไหม เพราะหลายวันมานี้เฟยตู้คือเจ็ดปีที่ผ่านมาเนี่ยทำเหมือนไม่สนใจแล้วเจอกันทีไรเนี่ยเขาก็กัดกันตลอด แล้วมาตอนนี้น้องเฟยตู้ทั้งขับรถให้พี่ลั่วนั่งไปช่วยในย่านการค้าค้ายารถก็ยังพังแล้วไม่เอาเรื่องด้วย ถึงจะเป็นการหยอกลั่วเหวินโจ ขับรถมารับไปส่งลั่วเหวินโจ และถามว่ามือเป็นอะไร แมวกัดแล้วต้องฉีดยาไหม อย่าพูดแต่ว่าลั่วเหวินโจใจสั่นนะคะ ถ้ากัดกันเหมือนแต่ก่อนนะ จะได้ตามแบบนี้ไหม คนอ่านแบบนั้นก็คือใจสั่นเหมือนกันเลย แต่ลั่วเหวินโจวตั้งแต่เรียนแล้วนะคะ มีความมั่นหน้ามาก เท้าหลานเลยถามว่าไม่ใช่ว่าน้องเฟยจะจีบหรือไง พี่ลัวก็กลัวน้องเฟยมากก็คือน้องเฟยเป็นเพลย์บอยอาจจะทำเหมือนแบบมหาเท้าหลาน คือมาแล้วก็อ้อยแล้วก็ไปไงประมาณว่าผีเห็นผีอะลั่วเหวินโจวกับเฟยตู้ ความคิดของลั่วเหวินโจวที่มีต่อเฟยตู้ตลอดเจ็ดปี ก็คือห่วงเฟยตู้นะคะ ไม่ห่วงก็ไม่ได้ และการที่เฟยตู้มาทำดีด้วย ก็ทำให้ลั่วเหวินโจวระแวงอีกว่า ไอ้เด็กเนี่ยมันทำอะไรผิดมาวะประมาณนั้นนะคะ และทีนี้ลั่วเหวินโจวเลยว่า นี่ก็เห็นอยู่ชัดๆว่ามันอนาถขนาดไหน ถ้าคนกลัวเลือดที่นี่ก็ไม่มีหมอให้หรอกนะ ลั่วเหวินโจวพูดประชดน้องเฟยตู้นั่นแหละ คือพยายามพูดให้น้องเปลี่ยนใจ แล้วน้องไม่สนใจค่ะ คือประมาณว่าฉันจะอยู่แล้วนายจะไล่ฉันไม่ได้นะ ลั่วเหวินโจวมีการแอบมองน้องตอนนั่งด้วยนะ มีการวิจารณ์หน้าน้องด้วยนะว่า ไอ้เด็กนี่มันทำให้คนมองไม่ผิดหวังจริงๆ เหมือนผลไม้อาบยาพิษ แม้เดี๋ยวตัวเองก็ได้กินผลไม้อาบยาพิษนี่ค่ะ ไม่ต้องกลัว แล้วน้องไม่มาทำงานที่นี่ได้นั่นเพราะน้องเรียนที่มหาวิทยาลัยเหยียนก็นับว่าเป็นพนักงานของรัฐกึ่งหนึ่งเหมือนกัน ที่น้องเรียนก็คือเป็นเอกจิตวิทยาฆาตกรรมอะไรทำนองนี้แหละ ลั่วเหวินโจแอบดูน้อง จนน้องรู้ตัวแล้วเดินมาบอกพี่ว่า หัวหน้าลั่ว ถ้าคุณอยากจะมองผมอ่ะ คุณเดินมาดูผมตรงๆเลยก็ได้ ผมไม่คิดเงิน คนอะไรสวยแล้วยังทำคนอื่นใจสั่นตลอดเวลาเลยเนาะ และพี่ลั่วจะดูดบุหรี่ใช่ไหมคะ แต่เพราะน้องเฟยตู้อยู่พี่ก็เลยไม่ดูดบุหรี่ และตอนนอนใช่ไหม น้องเฟยตู้เอาเสื้อผ้ามาคลุมให้ค่ะ นี่นัดว่านะ ตอนนี้ก็ดูแลพี่เขาดีอยู่หรอก และยังไม่เคยทำแบบนี้ให้เทาหลานเลยนะ นี่น่ากลัวว่าจะได้กินแล้วเทอ่ะน้องเฟย และอย่างที่เล่านะคะว่านัทจะไม่พูดถึงคดีในส่วนนี้ แต่จะเล่าถึงความสัมพันธ์ของน้องเฟยตู้กับพี่ลัวแทนประมาณว่าวีดในโมเมนต์กันก่อน แล้วในคดีแล้วคดีในเล่มสามที่เป็นคดีที่ลั่วเหวินโจเนี่ยก็ต้องสืบรวมกับน้องเฟยตู้ก็คือสองคนนี้เนี่ยเขาทำงานเข้าขายยิ่งกว่าเทาหลานอีกนะคะ เฟยตู้กับลั่วเหวินโจ แล้วคดีที่ออกสืบก็มีเลือดด้วย แล้วด้วยความที่ว่าเฟยตู้กลัวเลือดมาก พี่ลัวก็ไปสำรวจทางให้ก่อนค่ะว่าตำรวจมีการทำความสะอาดสถานที่เกิดเหตุหรือยัง เห็นชัดว่าทำความสะอาดแล้วก็เรียกน้องเฟยตู้ออกมา เนี่ยไหนเห็นว่าไม่ห่วง แม้กระทั่งเรื่องเล็กน้อยขนาดนี้ก็ยังเอาใจใส่น้อง และตัวเอกของคดีนี้คือเจ้าจุนเหมา ประธานกลุ่มบริษัทตระกูลโจ เกิดอุบัติเหตุจึงทำให้ลั่วเหวินโจ เข้ามารับผิดชอบในคดีนี้ และมันก็จะมีฉากหนึ่งที่น้องเฟยกลับจากสืบคดีกับพี่ลั่ว โดยความว่าพี่ลั่วแค่น้องมาก อยู่บนรถน้องอยากจะทำอะไรก็ให้นะคะ ขอมือพี่พี่ก็ให้จับ จับไปสักพักน้องเฟยจูบจ้า หลังมือพี่ลั่วเลยค่ะ อันนี้คือนัดที่บอกไงคะว่าน้องช่างกล้าลุกแบบนี้กับเท้าหลานเนี่ยน้องไม่เคยฉวยโอกาสแบบนี้นะคะทุกคนมีการบอกพี่ลั่วด้วยว่าขอโทษด้วยหัวหน้าลั่วเสน่ห์ของคุณเกินห้ามใจจริงๆ คืออ่านไปมันทำให้เราลืมน้องเฟยมาดกวนเท้าในเล่มหนึ่งไปเลยว่าน้องเคยกวนเท้าพี่ลั่วขนาดไหน และตอนพี่ลั่วกลับมาบ้านใช่ไหมใช่ว่าจะไม่คิดนะ เพราะช่วงนี้โดนน้องลุกหนัก พี่ก็ไปไม่เป็นประมาณว่าน้องหยอกแรงแบบนี้อีกหน่อยก็จะต่อยน้องแล้ว ถามก่อนว่ากล้าต่อยน้อง กล้าทำน้องเจ็บตัวเหรอ ถ้ากล้าทำน้องคงไม่ปล่อยให้น้องกวนส้นเท้ามาตลอดเจ็ดปีเต็มหรอก แหมก็อยากจะกินเขาเหมือนกัน แต่ศักดิ์ศรีความเป็นพี่มันค้ำคอนะสิ และการที่เฟยตู้มาช่วยสืบเรื่องคดีทำให้ลั่วเหวินโจทำคดีได้ง่ายขึ้น เพราะเฟยตู้อยู่ในแวดวงธุรกิจไฮโซ มีเรื่องไหนที่ไม่รู้จัก มีกลุ่มคนกลุ่มไหนที่ไม่รู้จัก หลังจากคดีของเจ้าจุนเหมาก็จะมีการลักพาตัวใช่ไหมคะ ในส่วนของนี้เนี่ยนัทก็จะไม่เล่ารายละเอียดจนกว่าสำนักพิมพ์เนี่ยเขาจะมาให้รายละเอียดแล้วก็เปิดเพลงเดี๋ยวนัทจะมาเล่าทีหลังเนาะแล้วน้องมาทำงานกับพี่ลั่วก็โดนใช้งานหนักเหมือนทาสจริงๆเถาหลานบอกว่าน้องมาทำงานอาทิตย์ไม่กี่วันแต่ตอนนี้เนี่ยน้องก็โดนพี่ลั่วใช้ไปสืบคดีแถวทะเลด้วยแล้วมานั่งสำรวจวิดีโอเหมือนตำรวจไม่มีผิดจิกหัวใช้น้องเก่งมากคนเราจิกหัวใช้น้องได้เฉพาะตอนนี้แหละรอดูคนเป็นโบ้เล็กโบ้น้อยได้เลยนะคะแล้วน้องทำงานกับพี่ลั่วคือน้องชอบแหย่เล่มหนึ่งนั้นน้องเคยพูดกับพี่ลั่วตอนไปไหว้หลุมศพของแม่แล้วน้องจับได้ว่าถ้าคุณมองผมแบบนี้ความหมายก็คือขอให้ผมจูบคุณแต่พี่ลั่วบอกว่าถ้าฉันจะขอจูบจากใครนะต้องไม่ใช่จากนายแน่นอนเด็กน้อยแล้วเล่มสามน้องก็พูดเหมือนกันค่ะว่าตามหลักแล้วถ้าคนหน้าตาดีมองผมแบบนี้แสดงว่าเขาอยากให้ผมจูบก็มุกโดมอีกแล้วค่ะน้องและพี่ลั่วก็ชอบความรุนแรงนะคะก็ชอบทำรุนแรงกับน้องก็จับคอน้องนะก็คือแล้วหันหน้าน้องมาแล้วบอกว่าถ้าคราวหน้าเนี่ยฉันมองนายแบบนี้แปลว่าฉันจะต่อยนายให้นายรีบหลบไปเนี่ยรุนแรงกับน้องจิกกัดน้องได้เฉพาะตอนนี้แหละค่ะความมั่นเนี่ยไปให้สุดเลยพี่พี่ก็ได้ความมั่นแค่ตอนนี้แหละและทีนี้คดีมันอยู่แถวทะเลใช่ไหมคะมันก็มีรถบรรทุกเข้ามาเกี่ยวข้องไอ้รถบรรทุกเนี่ยแหละจะเปลี่ยนแปลงชีวิตพี่ลั่วไปตลอดกาลกลายเป็นคนรับใช้ส่วนตัวของน้องเฟยคดีนี้เป็นคดีที่รุนแรงมากแล้วมันก็มีเลือดทุกครั้งผู้ร้ายเนี่ยเขาก็จะส่งคลิปอะไรมาให้อย่างเงี้ยแล้วพี่ลั่วก็ต้องดูกับน้องเฟยตู้แล้วเฟยตู้กลัวเลือดพี่ลั่วก็เลยเอามือเนี่ยบังตาน้องไว้ไม่ให้น้องดูจนจบคลิปคือทุกคนปากก็บอกอยากต่อยน้องอาการถนอมน้องตอนนี้คืออะไรคะพี่ลั่วและทีนี้ในนิยายบรรยายได้หามากนะคะประมาณว่าเฟยตู้จะนิสัยดีต่อหน้าทุกคนแต่กับลั่วเหวินโจ น้องจะทำตัวเหมือนตัวเองเลวอ่ะแต่พี่ลั่วก็รู้ว่าน้องอ้อนตีนเฉยๆนะคะเพราะตลอดเจ็ดปีนี้น้องไม่เคยทำเรื่องราวอะไรใหญ่ๆเลยยกเว้นแต่เสียค่าปรับเพราะจอดหน้าโรงพักโดยไม่มีเหตุจำเป็นกับเทาล้านน่ะน้อยแต่กับลั่วเหวินโจน้องมาจอดให้ตำรวจปรับทุกวันเลยค่ะจนพี่ลั่วหน่ายน้องไปเลยแล้วน้องตั้งแต่มาอยู่ที่ทำงานกับพี่ลั่วนะคะน้องก็ชอบแตะอังแอบจับเอวพี่ลั่วด้วยและทีนี้น้องเฟยตู้เขากินยากใช่ไหมคะเถาล้านบอกน้องว่านายอยากกินอะไรซื้อมาเยอะแยะเลยน้องหันไปมองก็ไม่อยากจะกินเพราะว่าหน้าตาเออมันดูไม่น่ากินอะไรประมาณนี้นะอาหารรีบๆน้องไม่ชอบแล้วน้องบอกว่าจะไม่กินใช่ไหมแล้วยังพูดไม่ทันจบเลยค่ะเถาล้านบอกน้องว่าไม่ต้องเกรงใจคนซื้อคนซื้อคือเหล่าลั่วน้องก็เลยบอกว่าไม่มีอะไรที่กินไม่ได้ฉันกินได้ทุกอย่างเลยแหมความตั้งใจในการจีบพี่ของน้องเฟยนี่แม้แต่อาหารน้องก็ไม่เรื่องมากเลยค่ะนึกถึงเล่มหนึ่งที่น้องจะงาบหัวพี่ลั่วอยู่เรื่อยแล้วมาคราวนี้จับเอวได้พี่จับจับท้องพี่ได้พี่ก็บอกมีการบอกพี่ด้วยว่าหัวหน้าลั่วผมชอบหน้าท้องของคุณเออคนเราอะเนาะคือพี่ลั่วตอนนี้โดนน้องจับน้องบ่ายมีความรู้สึกว่าไอ้นี่มันคุกคามทางเพศฉันในที่ทำงานนี่หว่าแล้วลั่วเหวินโจอยู่กับน้องนะคะก็พูดความจริงตลอดนะว่าการสืบคดีนะพี่เขาจะรื้อคดีของอาจารย์ตัวเองที่ตายแล้วแล้วเฟยตู้เข้ามาเรียนโทที่มหาวิทยาลัยเหลียนทำไมน้องก็ไม่ตอบนะคะน้องก็เลยบอกว่าคุณรู้ว่าตลอดเวลาเนี่ยผมสงสัยการตายของแม่แล้วห้องใต้ดินน่ะที่บ้านมีแต่พ่อที่เข้าได้คนเดียวคนอื่นเข้าไม่ได้เนี่ยแหละปัญหาในเล่มสี่เราก็จะรู้ความจริงนะคะว่าทำไมเฟยตู้ถึงเกลียดพ่อมากมันคือบาดแผลทางจิตใจของเด็กเลยค่ะโตมาแล้วไม่เสียคนก็คือแบบเฟยตู้เนี่ยมันดีขนาดไหนแล้วลำพังถ้าเกิดน้องเฟยตู้เนี่ยถ้าเกิดคนเป็นเด็กแบบน้องเฟยตู้แล้วเจอสถานการณ์ในครอบครัวแล้วชีวิตต้องเจอแบบนั้นทุกวันทุกครั้งที่กลับบ้านน่ะไม่เสียคนให้รู้ไปเนาะน้องเลยบอกว่าแล้วการที่ผมเป็นแบบนี้เนี่ยคุณกลัวผมไหมเช่นการใช้อารมณ์กับคุณคือน้องอารมณ์ไม่คงที่เวลาอยู่กับพี่ลั่วอยู่กับคนอื่นน้องก็เป็นคุณชายรูปงามนิสัยดีนั่นแหละลั่วเหวินโจเลยถามว่าทำไมฉันต้องกลัวฉันไม่กลัวนายเนี่ยคือน้องถามประมาณว่าไม่อยากให้พี่กลัวแต่เจ็ดปีที่ผ่านมาถ้าเป็นคนอื่นโดนน้องทำแบบนี้ตลอดเจ็ดปีนะไม่ประสาทก็บ้าตายไปแล้วแต่ลั่วเหวินโจไม่เพียงไม่กลัวน้องนะคะแต่ลับหลังเนี่ยยังดูแลน้องดีมากจริงๆนะคือพอน้องรู้ความจริงนะคะน้องก็คือเปลี่ยนไปเลยนะคะแต่ว่าก่อนหน้าน้องไม่ได้เกลียดพี่เลยนะไม่อย่างนั้นน่ะน้องก็คงไม่เอารถหรูๆของน้องเนี่ยไปฝ่าดงปืนช่วยพี่หรอกน้องด้วยความปากแซบนี่ไม่แผ่วเลยจริงๆอยู่ด้วยกันสองคนในรถนะคะน้องถามว่า คุณหรือว่าคุณกลัวผมทำให้คุณลุกจากเตียงไม่ได้ น้องเฟยตู้นัดเจอซีนนี้เข้าไปทุกคน น้องเข้าใจผิดรุนแรงมากว่าพี่ลั่วน่ะชอบอยู่ข้างล่างน้องเฟย น้องนี่ก็หวีดน้องแรงมากนะคะ ด้วยความคิดที่ว่าพี่ลั่วที่มีต่อน้องในตอนนี้คือแบบเกิดมาเนี่ยไม่เคยเจอใครหน้าไร้ยางอายแบบน้องเฟยมาก่อน ขนาดพี่ลั่วมั่นหน้าขนาดนี้นะ น้องเฟยยังมีความมั่นหน้ากว่าพี่ลั่วอีก ซึ่งการทำงานครั้งนี้เนี่ยพี่ลั่วเหวินโจไปส่งน้องที่โรงพยาบาล ให้น้องเกลี้ยกล่อมคน ส่วนพี่ไปใช้แรงงานทาสจับโจรก็เล่มนี้เนี่ยก็ถือว่าเจ็บตัวพอสมควรนะคะ และทีนี้เนี่ยมันจะมีฉากหนึ่งนะคะ แล้วน้องเฟยตู้เป็นคนฉลาดนะคะ แล้วรู้จักอ้อยพี่เป็นแล้ว แล้วทีนี้เนี่ยขึ้นรถเขาไม่พูดไม่จานะคะ ปกติเนี่ยเขาก็จะกวนส้นเท้าพี่ ขอกินพี่ลั่ว พี่ลั่วก็จะบอกน้องตลอดว่านายเรียกฉันพี่สิ แล้วฉันจะยอมนาย คืออิจฉาที่น้องเรียกเท้าหลานว่าพี่ แต่กับพี่ลั่วน้องเรียกว่าคุณตลอด แต่พี่ลั่วอย่าน้อยใจไปเลยนะคะ เพราะตอนที่น้องเฟยมาหาเท้าหลานเนี่ยน้องไม่เคยพูดจาแทนลมหรือลวนลามเท้าหลานนะ เหมือนที่น้องทำกับพี่ พี่ควรภูมิใจนะคะ พี่ลั่วมารับน้องที่โรงพยาบาลแต่ตอนแยกกันเนี่ย ก็คือบอกให้ไปส่งน้องที่บ้านใช่ไหมคะ ก็คือน้องไม่พูดไม่จาแล้วทีนี้เนี่ยพี่ลั่วโมโหนะคะ ก็อยากจะเตะน้องชกน้อง แต่ไม่กล้าทำน้องเลยถามว่านายเป็นบ้าอะไรแหมนัดอ่านมาถึงนัดก็เขินนะคะ น้องเรียกพี่ลั่วว่าสีเชียงด้วย นัดว่าคงต้องรอสำนักพิมพ์แปลออกมานั่นแหละถึงจะรู้ว่าน้องได้ชื่อนี้มาจากไหน แล้วน้องจูบพี่ใช่ไหมคะ แล้วมีการบอกพี่ด้วยนะว่าฉีเซียง ผมจ่ายค่ารถค่าบริการคุณแล้ว คือจ่ายด้วยจูบหรือไงน้อง น้องอย่าไปจ่ายให้ใครแบบนี้นะ แล้วพี่ลั่วก็เลยด่าน้องว่าใส่หัวไป พอน้องไปนะคะ พี่ลั่วก็กลัวว่าน้องจะเป็นอะไรไปเห็นหน้าซีดใช่ไหมคะ ก็เลยไปเจอน้องอ่ะนอนอยู่บนโซฟา เพราะเฟยตู้อยู่โรงพยาบาลแล้วน้องเจอเลือดอ่ะน้องก็จะเป็นแบบนี้แหละ แล้วน้องมีการบอกด้วยนะว่า น้องจะรักพี่ลั่ว แล้วพี่จะหนีไปไม่ได้เลยอีก นี่ไงพี่ลั่วห่วงน้อง และยังโกรธน้องเพราะน้องเอาเปรียบพี่ แต่ก็ยังไปหาน้ำตาลมาให้น้องกินเนี่ยพี่ลั่ว คือน้องมีแผลเป็นที่หน้าอกจากการช็อตไฟฟ้านะคะ พี่ก็เลยคิดว่าน้องทำเอง เพราะน้องเนี่ยเป็นสายมาโซคิสสายซาดิสเนี้ย แต่ที่จริงพี่ลั่วคิดไปเองนะคะ และทีนี้เนี่ยน้องก็อยู่บนโซฟาใช่ไหมคะ น้องก็คือแบบถ้าเป็นพี่พี่ก็คงจะจูบไปแล้ว แต่ว่าแทนที่พี่จะจูบน้องเนี่ย พี่หอมหน้าผากน้องทุกคน พี่ลั่วหอมหน้าผากน้อง น้องก็อึ้งไปเลย แค่โดนพี่ลั่วหอมหน้าผาก มีความรู้สึกเหมือนโดนจูบ มันอบอุ่นแน่นอนแหละว่ามันเป็นสิ่งที่น้องเฟยตูไม่เคยได้รับจากใครมาตลอดชีวิต รวมถึงครอบครัวด้วย มีแต่พี่ลั่วที่ทำแบบนี้กับน้อง และน้องเนี่ยเดินขึ้นห้องไม่สนพี่ พี่ก็จะเดินตามขึ้นห้อง แต่เท้าหลานเนี่ยก้างขวางคอ โทรมาก่อนที่จะไปสั่งสอนเฟยตู้ ทีนี้เนี่ยตอนน้องเฟยตู้พูดถึงชั้นใต้ดินของพ่อใช่ไหมคะว่าไม่มีใคร เข้าไปได้ แล้วทีนี้เนี่ยพี่ลั่วก็เลยเข้าไปในห้องใต้ดินที่ว่ามันเป็นห้องทรมานคนค่ะทุกคนคะ เล่มสามถึงสี่เนี่ยเราจะได้เห็นความวิปริตของพ่อเฟยตู้เลยนะลั่วเหวินโจยังเห็นและยังตกใจและยังห่วงน้อง นอกจากเครื่องทรมานแล้วยังมียากล่อมประสาทยาประเภทต่างๆไว้ทรมานคนด้วย พี่ลั่วก็เลยขึ้นไปหาน้องข้างบนนะคะ น้องก็รู้แล้วว่าพี่ลั่วรู้ความลับของพ่อแล้ว ก็กระยิมยิ้มในใจไปเลยสิ คนสวย แล้วนี่แหละสิ่งที่น้องอยากให้พี่ลั่วเห็นนะคะ ไม่ใช่ว่าน้องไม่รู้ว่าแม่ฆ่าตัวตาย แต่ทุกคนที่ไม่รู้เลยคือสาเหตุการตายของแม่ลั่วเหวินโจก็เพิ่งมาเห็นนี่แหละ แล้วมีการไปเคาะประตูห้องด้วยนะ พี่ลั่วชอบลากน้องไปทำงานล่วงเวลา ทำกับข้าวให้น้องกินในที่ทำงานด้วย ถามน้องว่าล้างจานเป็นไหม พี่ก็ไปสอนน้องล้างจานแบบยืนซ้อนข้างหลังน้อง และจับมือน้องล้างทุกคน ลองคิดดูนะคะ แล้วจินตนาการดูว่าน้องยืนข้างหน้าแล้วพี่มายืนซ้อนข้างหลังน้อง มีการแอบหวานด้วยนะพี่ลั่ว แล้วเล่มสามใช่ไหมตอนที่นั่งประชุมกันอยู่เนี่ย มันก็ต้องจดบันทึกทุกคนเลยใช่ไหมว่าเรื่องคดีมีอะไรบ้าง แล้วทีนี้เฟยตู้เขาไม่จดนะคะ น้องวาดภาพสเก็ตพี่ลั่วภาพเหมือนลงไปในสมุด แล้วพี่ลั่วรู้ว่าน้องวาดอีกต่างหาก คนอะไรจีบพี่ได้เลิศมาก ไม่พอนะ ยังเดินไปเติมน้ำให้พี่ รักพี่บริการพี่ดีขนาดนี้ อันนี้ถ้าน้องเล่นกับพี่ลั่ว พี่ลั่วคงจะกินหัวเอานะคะ ทีนี้เนี่ยมันจะมีช่วงที่พี่ลั่วจะเป็นบ้า เพราะน้องเฟยตู้ไปสืบคดีแล้วทีนี้เนี่ยในรถบรรทุกมันมีระเบิดอยู่ใช่ไหมคะ แล้วน้องอ่ะเอาตัวบังพี่ น้องบาดเจ็บสาหัส นี่แหละค่ะ พี่เลยรู้ว่าน้องรักพี่ขนาดไหนแต่คราวนี้ แต่ก่อนนะพี่เอาแต่พูดว่านายเรียกฉันพี่สิ ฉันไม่ขอจูบจากเด็กอย่างนายเด็ดขาด ก็คือตอนนี้มีคนเป็นหมาค่ะ รักน้องยอมน้องมาก ไม่ว่าน้องจะทำอะไรอยากได้อะไร น้องเจ็บตัวเพราะตัวเอง พี่ก็ยอมน้องจนจะเจ็บแทนอยู่แล้ว ก็คือมันหวานมาก มันดีมาก คือทุกคน เท้าหลานวิ่งวุ่นอยู่โรงพยาบาลลั่วเหวินโจก็เจ็บ พยาบาลก็บอกนอนน้องอะนอนอยู่ห้อง ไอ ซี ยู และพี่ลั่วพูดเลยว่าถ้าเขาไม่กลับมาฉันก็กลัวว่าเขาจะอกหัก มีการยอมรับยอมน้องแล้วค่ะ เท้าหลานอึ้งไปเลย แล้วพ่อแม่พี่ลั่วก็มา คือลูกบาดเจ็บไม่ยอมอยู่ห้องไง เออ เอาแต่เฝ้าห้องผ่าตัดน้อง แล้วทีนี้มันต้องมีการเซ็นเอกสารญาติช่วยไหม แล้วพยาบาลถามว่าพวกคุณเป็นอะไรกับคนไข้ พี่ลั่วเลยบอกพยาบาลต่อทั้งต่อหน้าทั้งพ่อแม่ตัวเองแล้วก็เท้าหลานแล้วว่าน้องเฟยตู้เป็นแฟน เป็นคนรักของตัวเอง นี่ไงตอนนั้นโกรธน้องเพราะน้องจูบ ไม่ยอมน้อง แล้วไม่ยอมน้องตอนน้องเจ็บ น้องเข้า ไอ ซี ยู นี่แหละค่ะ ห้อง ไอ ซี ยู มันเยี่ยมได้ครั้งละคนใช่ไหม อยู่นานไม่ได้เท้าหลานเลยบอกว่าเดี๋ยวพอน้องออกไปอยู่ห้องธรรมดา แล้วคดีนี้น่ะ มีแต่เฟยตู้ที่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ใครเกี่ยวข้องอะไรบ้าง และตอนเฟยตู้หลับไม่สนิท พี่ลัวหอมหน้าผากน้องและปลอบน้องว่า ฉันอยู่นี่ ทุกอย่างเรียบร้อยดี และจะคุยกันเมื่อเราตื่นขึ้น ทุกคนคือพี่หวานกับน้องคือรักน้องมากนะคะ ดูแลน้องดีมาตั้งแต่น้องยังเด็กอยู่เลย แม้กระทั่งตอนนี้ พี่ก็ยังไม่เคย หยุดห่วงน้องนะคะ แล้วเวลาน้องตื่นน้องก็จะเจอกับพี่ลั่วที่เฝ้าน้อง แล้วแม่พี่ลั่วก็ทำกับข้าวมาให้พี่กิน แล้วแม่พี่ลั่วทำกับข้าวไม่อร่อยเท่าพี่ พี่ก็เลยไม่ให้น้องกิน ซึ่งแรงระเบิดตอนนี้เนี่ยทำให้น้องเฟยตู้พูดไม่ได้นะคะ พี่ก็เลยบอกว่าถ้านายอยากจะกิน นายเรียกฉันว่าพี่ก่อนสิ แหมกะอีแค่คำว่าพี่นี่ติดใจอะไรน้องนักหนาคะ แล้วตอนนี้เนี่ยพี่ลั่วแกเอาน้ำผึ้งเนี่ยไปทาบนริมฝีปากน้องด้วย พี่ลั่วเอาน้ำให้น้องกิน แล้วมันหยดใช่ไหมคะ พี่ลั่วเอามือไปเช็ด แล้วน้องก็เลยเลียมือพี่ลั่ว เธอ อะไรมันจะปานนั้น ขนาดที่ว่าน้องเจ็บน้องยังคิดไม่ซื่อกับพี่ลั่วนะ มีการมองเขาตั้งแต่หัวจรดเท้า มีการคิดด้วยว่าซุปกระดูกหมู มีหรือจะอร่อยเท่าพี่ลั่ว สองคนนี้เนี่ยพี่ลั่วน้องเฟย มันสีเสมอกันนี่หว่า พี่เลยบอกว่าเรียกฉันว่าพี่ก่อนสิ แล้วฉันจะให้นายกิน แล้วเท้าหลานโทรมาขัดจ้า มีการถามด้วยว่าฉันโทรไปขัดอะไรไหม แน่นอนว่าขัดจ้า แล้วพี่กลัวน้องไม่เชื่อว่าเท้าหลานโทรมา เลยเปิดลำโพงมือถือให้น้องฟัง ว่าเนี่ยเท้าหลานโทรมาจริง ก็คือไม่รักน้องไม่หลงน้องไม่ยอมขนาดนี้ไหมคะ และน้องน่ะเล่นเอามือเคาะเตียง พี่ลัวก็เลยเอามือเนี่ยไปจับน้อง ไปจับมือน้องแล้วว่า นี่ฉันไม่มีเครื่องมือแปลรหัสมอร์สกับนายนะ แล้วเท้าหลานทำไมจะไม่รู้ล่ะคะว่าพี่ลัวอยู่กับน้องทั้งวัน และยังจับมือน้องอีกด้วย และถามน้องว่าคราวที่แล้วฉันพูดเรื่องของฉันให้นายฟัง คราวนี้นายอยากให้ฉันทำอะไร น้องเลยเขียนมือพี่ลั่ว และพี่ลั่วรู้ทัน แล้วมีการจิ้มหน้าน้องอีกว่า ฝันไปเถอะที่รัก แค่นี้ก็ยอมน้องมากแล้วใช่ไหมคะพี่ลั่ว ก็คือน้องอยากมีอะไรกับพี่นั่นแหละ เห็นน้องหน้าบึ้ง แล้วพี่ก็เลยมีการจูบปากน้องแล้วบอกน้องว่า เดี๋ยวไปทำงานแล้วตอนเย็นฉันจะมากินข้าวด้วย อันนี้ก็พ่อบ้านชัดๆนะคะ และเล่มสี่เนี่ยจะเป็นเรื่องที่แม่พี่ลัวมาหาน้องเฟยตู้นะคะ ประมาณว่าแม่มาพบว่าที่ลูกสะใภ้แล้วก็เป็นเรื่องบนเตียงของน้องกับพี่ลัวด้วย คือนัดอ่านมาคือนัดเขินจนบิดตัวบิดเลยทุกคนความหวานของพี่เนี่ย แล้วที่นัดพูดตอนนี้นะคะ ไม่มีส่วนของคดีเลยเนาะ เป็นแค่การเมาท์มอยความสัมพันธ์กับพี่ลัวกับน้องว่ามีความสัมพันธ์ไปถึงขั้นไหนเขาพัฒนาไปถึงส่วนไหนแล้ว ส่วนรายละเอียดในการแปลอะไรต่างๆ ความก็คือสำนักพิมพ์จะเปิดขายในตอนไหนในเล่มสามเนี่ย นัดก็จะมารีวิวอีกที ยังไงถ้าใครชอบคลิปของนัทนะคะ ในคลิปนี้เนี่ยก็สามารถกดไลค์กดติดตามและสามารถโดเนทเลี้ยงขนมนัดได้ตามวิธีที่นัดแปะไว้ในคลิปได้เลย ขอบคุณค่ะ
Dan hampa, tiada yang kurasa mencinta.